คลิปนี้นะครับผมจะมาเผยวิชาความลับขั้นสุดยอดนะครับในการสอนออกหมัดแย็บของผมนะครับไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนครับเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับผมจะมีขั้นตอนการสอนอยู่5 step นะครับไปดู step ที่1ครับเริ่มจากการยืนมวยอยู่กับที่ครับลงน้ำหนักที่เท้า 50-50 นะครับการฝึกใน step ที่1นะครับจะทำให้เรารู้จุดหมุนจุดส่งแรงทั้งหมดในท่าหมัดแย็บนะครับทักษะการฝึกแบบนี้นะครับผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูได้ครับไปต่อใน step ที่2ครับหลังจากที่เราฝึกทักษะได้แล้วนะครับเราลองเพิ่มการส่งแรงเคลื่อนที่เข้าหาคู่ต่อสู้ลักษณะนี้ครับเป็นการสืบเท้าหน้าเข้าหาครับแล้วบิดส่งให้สุดเหมือนเดิมครับ step ที่3ครับจะเป็นการเคลื่อนที่แบบเท้านำเท้าตามเข้าหาคู่ต่อสู้นะครับการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับจะทำให้เราส่งหมัดได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับแย็บได้หนักขึ้นไปอีกครับพอเราคล่องแล้วนะครับมา step ที่4ครับปรับการยืนเป็นการยืนแบบมวยไทยครับลักษณะนี้ครับสปริงเท้าหน้าสร้างจังหวะนะครับพร้อมแล้วก็ออกหมัดแย็บด้วยการสืบเท้าไปด้านหน้าครับแล้วก็บิดส่งให้สุดเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน step ที่4นะครับจะเป็นแค่การปรับการยืนนะครับยืนในรูปแบบมวยไทยนะครับสปริงเท้าหน้านะครับเพื่อการสร้างจังหวะแล้วก็หาจังหวะในการสืบเท้าหน้าออกหมัดแย็บต่อไปครับ step สุดท้ายครับ step ที่5ครับยืนแบบมวยไทยเลยนะครับสปริงเท้าหน้าครับย่ำย่ำย่ำแล้วก็ทำการสืบเท้าแบบเท้านำเท้าตามนะครับใน step สุดท้ายนะครับสืบเท้าแบบเท้านำเท้าตามแล้วก็ออกหมัดแย็บให้สุดนะครับ บิดลำตัวส่งไหล่ยืดแขนให้สุดนะครับในการสืบเท้าแบบเท้านำเท้าตามเข้าหาคู่ต่อสู้นะครับน้ำหนักหมัดเราจะหนักที่สุดแล้วนะครับโอเคครับนี่ก็เป็น5 step หรือว่า5ขั้นตอนในการสอนออกหมัดแย็บในรูปแบบมวยไทยของผมเองนะครับ Trainer Title ขอบคุณครับ โอเคมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ คือในการออกหมัดแย็บนะครับผมก็จะสอน basic คือการยืนอยู่กับที่ใช่ไหมครับแล้วก็ ให้มีจุดหมุนจากสะโพกนะครับปลายเท้าเป็นจุดหมุนตามสะโพกที่หมุนออกไปนะครับแล้วก็บิดตัวส่งไหล่ยืดแขนให้สุดใช่ไหมครับใน basic หรือว่า skill ทักษะ ในเรื่องของหมัดแย็บนะครับแต่ทีเนี้ยพอเราฝึกอยู่กับที่แรงบิดแรงหมุนแรงส่งอะไรพวกนี้เราจะทำได้เต็มที่ครับ เพราะว่าการเคลื่อนที่ไม่มีเราไม่ได้มีแรงส่งเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเพราะน้ำหนักลงที่ขาเราสามารถลงได้ 50-50 กระจายแรงเท่าๆกันเวลาบิดหมุนเนี่ยเราจะบิดได้เยอะ คือการบิดตรงนี้มันทำให้กล้ามเนื้อเราจำครับว่าในท่าเนี่ยมันต้องบิดส่งจากตรงไหนครับ พอเราทำฝึกทักษะบ่อยๆการจำตรงนี้มันก็จะทำให้เราออกหมัดแย็บได้มีประสิทธิภาพครับ แล้วก็ เวลาที่เรานะครับมีการสืบเท้าหรือว่าส่งแรงเคลื่อนที่เข้าหาคู่ต่อสู้นะครับ ในการที่เราจะไปบิดหรือว่าหมุนขนาดนั้นนะครับมันจะทำไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเราทำแบบนั้นได้มันจะช้ามากแล้วก็ การดึงกลับการป้องกันตัวอะไรพวกนี้ก็จะไม่ดีนะครับ แต่เราก็จะเป็นลักษณะ คือกล้ามเนื้อเราจำแล้วนะครับการออกหมัดทุกครั้งเราเนี่ยก็จะพยายามส่งจากสะโพกนะครับ ส่งจากสะโพกมีปลายเท้าเป็นจุดหมุนเหมือนเดิมครับ แล้วก็บิดตัวส่งไหล่เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะทำได้ไม่เยอะ เพราะด้วยจังหวะแรงส่งเข้าไปมันมีความเร็วนะครับ ความเร็วตรงนี้มันทำให้เราบิดหรือว่าหมุนไม่ได้ครับ แต่ว่าแรงส่งที่มากพอนะครับ มันก็จะสามารถทำให้น้ำหนักหมัดเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ และทีนี้ถ้าเรา ฝึก skill ซ้ำๆบ่อยๆนะครับ การจำของกล้ามเนื้อเราจำได้ดีนะครับ การออกหมัดทุกครั้งผมเชื่อว่ามีประสิทธิภาพแน่นอนครับ เพื่อนๆลองไปฝึกกันดูนะครับ ขอบคุณครับ